ที่ไหนคะเนี่ย ศาลอะไรนะคะลุง
ศาลเจ้าพ่อมังกรทอง
อืม
โอ้มังกรทองชื่อมงคลมาก
ค่ะ สวยมากค่ะอันนี้นะคะ
ผมว่าทำไมผมถึงอยากมา <laughs> ผมราศีมังกรพอดีเลย
เรา เนาะฝากเนื้อฝากตัวกับ เจ้าพ่อที่นครสวรรค์เลยเนาะ เมืองนครสวรรค์นะลุงเนาะ
เห็นตั้งแต่ที่หนองสมบูรณ์ก็โอ้โหนั่นก็ใหญ่มากเลย
นี่คุณลุงเขาเฝ้าศาลเขาช่วยแนะนำวิธีการนะคะ อืม โอเคมาตามจุดเลยค่ะ ให้ลุงช่วยบอก
ตรงไหนครับ
เดี๋ยวพาดูข้างในนะคะ ขออนุญาตนะคะ นี่เลย สวยงามพอเราเข้ามานะคะ บรรยากาศ
นี่ครับทำบุญตามศรัทธาเลยนะครับ
ค่ะ ขอบคุณครับนี่เนาะ
เดี๋ยวจะมีงานประจำปีเจ้าพ่อนะครับ ปีนี้จัดเล็กๆนะครับเป็นชื่อว่ากราบสักการะองค์เจ้าพ่อมังกรทองนะครับ
อืม อืมขอบคุณครับ
ปีนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ
ค่ะ
ขึ้นมาสักการะองค์เจ้าพ่อมังกรทอง
อืม
มีไลฟ์สดแจกจับบัตรนะครับ
เหรอ อืมขอบคุณครับน่ารักจังน้องเป็นไกด์ที่นี่ใช่ไหม
นี่ครับองค์เจ้าพ่อมังกรทอง
น่ารักจังเลย ชื่ออะไรล่ะครับรูปหล่อ
กัปตันนะครับ
กังกัปตันอยู่ชั้นอะไรแล้วครับ
ป หกครับ
เก่งจังโรงเรียนอะไรเนี่ย
มารีครับ
เหรอ เด็กมารีเก่งมาก เดี๋ยวพี่ขอทายแป๊บนะ ขอบคุณนะ น้องบอกด้วยก็ได้ บอกทาง นี่ร่วมทำบุญนะคะ ศาลเจ้า ศาลสวยมากนะคะ มีจุดที่หนึ่ง จุดที่สอง จุดที่สาม
นี่องค์เจ้าพ่อกวนอูนะครับ
จุดที่สี่ จุดที่ห้าอืม สาธุ เฮงๆรวยๆทุกคน
อันนี้องค์เทพประจำนักกษัตริย์
อืม สวยเลยนะคะนี่ อ๋อ มีชวด ฉลู ขาน เถาะ มะโรง มะเสง ตามปีนักกษัตริย์เลยเนาะภาพเนาะ สวยมากนะคะกวนอู สวย อืม สาธุ สาธุเจ้าพ่อ ให้เฮงๆรวยๆทุกคนสาธุ
อันนี้มีเจ้าพ่อกวนอู องค์
อืม อืม น่ารักจังเลย น้องนี่
นี่องค์ปัดกง
น้องกัปตันช่วยบอกด้วย น่ารัก ไกด์ไกด์น่ารัก
อันนี้ใส่ชิงเอี้ยะปังบู
สาธุ
อันนี้องค์ตัวเราเอี้ยะ
เหรอ ขออะไรก็ได้เลยเนาะ อธิษฐานเนาะ รวยๆเฮงๆใช่ไหมคะ แล้วตรุษจีนปีนี้จัดใหญ่ไหม หรือว่าเงียบๆก่อน
ไม่แค่ชุดไหว้
เหรอ เพราะว่าช่วงโควิดใช่ไหมคะ ช่วงโควิดคนน้อยไหมช่วงนี้ อืม นี่
อันนี้องค์องค์นาจามี
องค์นาจา อ๋อสาธุ
มีองค์ไถ่สวยเอี้ยอยู่ข้างในอะ
เหรอ โอ้ สาธุค่ะ องค์ไข่เสียเรารวยเฮงๆนะคะทุกคน
มีพระ มหาสถาปราบนะ
อืม
องค์พระแม่กวนอิมพันมือ
อืมสวยมาก
องค์เจ้าแม่สวรรค์
อืม
องค์ยุวกเทพถางกงเอี้ยะ
อืม สวยมากครับ สาธุรวยๆทุกคนนะคะ ใครเห็นคลิปนี้ขอให้รวยขอให้เฮง ขอบคุณน้องกัปตันนะคะ อ่า ดูนะคะ อืม มีปีนักกษัตริย์นะคะ ให้ทุกคนทุกปีเลยนะคะ อืม พี่เสกที่รักวงเบิร์นมาไหว้เลย พี่เขาอยู่มังกรนะคะราศี ประจำตัวเลยไหว้ ดลจิตดลใจให้พี่เสกอยากมาทำบุญที่นี่ อยากมาไหว้เจ้าที่นี่เลย อืม สวยมาก สง่างามมาก ใครเห็นคลิปนี้ขอให้รวยๆทุกคนนะคะ เฮงๆทุกคนค่ะ อันนี้จุดที่สองแล้ว เมื่อกี้พี่เสกไหว้จุดที่หนึ่งฟ้าดินนะคะ อันนี้จุดที่สอง จุดที่สองก็มี ไถ่ซิงเอี๊ยะนะคะ เจ้าพ่อมังกร เจ้าพ่อมังกรทอง ตัวเหล่าเอี๊ยะเป็น สวยงาม ถ้าเป็นช่วงตรุษจีนก็จะ ให้พระองค์ท่านแห่รอบ จังหวัดตลาด นครสวรรค์ปากน้ำโพนะคะ นี่ลุงกับน้องกัปตันช่วยช่วยบอก
อย่าบนเจ้าพ่อกวนอูนะ
วิธีการ อืมค่ะเจ้าพ่อกวนอูองค์
ฮะ ห้ามบน
ถ้าถ้าขอได้ขอได้ใช่ไหมคะ โอเค
อ๋อ
ห้าม
ขอเลย ไม่ต้องบนขอ <laughs> ขอพรเลยเนาะคุณลุงเนาะ ขอบคุณนะคะ คุณลุงชื่ออะไรคะเนี่ย
ลุงเหรอ
อ๋อ ขอบคุณนะคะ โรงเรียนเปิดยังครับ
อย่าง
ยังเหรอ น่ารักมาช่วยงานเลยเนาะโหน่ารัก อืมช่วงนี้ตรุษจีนก็จะเงียบๆเนาะ
ปีนี้งานประจำปีอะ
เหรออืม
แห่วันที่ยี่สิบเอาพระด่างเจ้าออกปากด่า
อ๋อ เหรอ อืมขอบคุณนะคะ สวยมาก นี่พี่เสกขอพรเนาะเฮงๆรวยๆทุกคนนะคะ ใครเห็นคลิปนี้ขอให้รวยๆเฮงๆนะคะ พาดูรอบๆนิดนึง นี่บรรยากาศสวย โอเคค่ะ